โอเคครับต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ก็ลง driver เสร็จแล้วก็มาที่ MyCom นะครับ Market นะครับ <coughs> Driver Market นะครับ ดูว่ามีฟ้องอะไรไหมนะครับ driver ที่ลงไปแล้วนะครับ โอเค Network Adapter ต่างๆก็จะมี D-Link มาแล้วครับ D-Link ที่ตัวที่ลงไปเมื่อกี้ครับ เป็น D-Link DGE 528T นะครับ ก็ตาม การ์ดแลนที่ซื้อมานะครับ โทรมาเลย ก็จะเป็น ของ D-Link นะครับ ประมาณนี้ ก็รุ่นที่ตรง เป็นDGE 528T นะครับ โอเคอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ โอเค ต่อไปก็จะมา test speed นะครับ โอเค ระหว่างนี้รอกันนะฮะเดี๋ยวกดเข้ากัน ภาพรอแล้วกันนะครับ โอเคครับแล้วก็อาจจะเปิดแฟลชอาจจะมีสะท้อนแสงนะครับก็พิมพ์ไปว่า เข้า Google นะครับ Test Speed Net นี่ใช้ 3BB อยู่นะก็ ไปที่ 3BB นะครับ โอเคก็ลอง test นะครับ ตัวนี้ไอคอนจะไม่ขึ้นนะครับ ตัวไอคอนตัวนี้เป็นของตัวเก่านะครับ โอเค ก็ยัง test ได้อยู่ที่100นะครับ100 100อ๋อไม่ถึง 94.91 นะครับ download speed นะครับ เราดู upload speed นะครับ โอเค โอเค ก็อัปโหลดได้ 55.62 นะครับโอเค up speed ก็ยังไม่ได้ครับ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ให้เช็คสาย แลนนะครับสายแลน อาจจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวตอนนี้ใช่ไหมแค่นี้ก่อนก็ ดูสายแลนเก่า ก็เดินไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้นะ ต้องดูที่เบอร์นะครับ เน็ตตูนเน็ตสักอะไรสักอย่างนะฮะยี่ห้อนะ ปรากฏว่าตัวนี้เป็น ตัวนี้เดินไว้นานมากแล้วเป็น 5E นะครับ 5E รู้สึกจะความเร็วไม่ถึงนะครับเป็นสายแลนเป็นที่สายแลน ก็เดี๋ยวช่างแมวจะลองเปลี่ยนสายแลนนะครับ ก็ให้เปลี่ยนสายแลนนะครับดูนะครับ ตัวนี้ที่ช่างแมวใช้ ก็จะเป็น ตัวนี้เป็น G-Link นะ G-Link G-Link ที่เหลือเศษ จากรถนะฮะอยู่ในรถมีเหลือหน่อยนิดนึง จะเป็นลงท้ายด้วย G-Link จะเป็นเดี๋ยวนะ เขาจะมีอยู่เอาเนี่ย จะมีว่า cat 5e นะครับ เป็นต้องใช้สาย cat 5e ขึ้นไปนะครับ ความเร็ว200ถึงจะขึ้นโอเค เพื่อความรวดเร็วช่างแมวก็ย้ำหัว แลนไว้แล้วนะครับเปลี่ยนสายเส้นใหม่นะครับตัวนี้เป็น ของ G-Link นะครับ G-Link เป็น Cat 5e นั่นเองครับ เปลี่ยนเข้าที่การ์ดแลนนะครับ จะเสียบแทนสายเดิมนะครับสายเดิมเป็นสีแดงนี่ นะครับจะลกนิดนึงนะครับ ครับ แคบตัวนี้ก็ดึงมา ตรงๆมาก่อน เสียบที่การ์ดแลนนะครับ โอเค แล้ว โอเคก็เดี๋ยวจะมา test speed ใหม่อีกทีนะครับ เดี๋ยวกลับนิดนึง เข้าใหม่ โอเค อันนี้เขาจะมี200/50นะครับ โอเค เป็น speed ใหม่อีกรอบนะครับเปลี่ยนสายแล้วนะครับ โอเค นะครับ จะปรากฏว่า Cat 5e วิ่งได้ถึง200 เมกนะครับตอนนี้ ตัวนี้ถึง200นะครับ โอเค ดาวน์โหลด นี่สายใหม่นะครับสายใหม่ โอเค โอเค โอเคครับ ก็ปรากฏว่าก็สรุปว่าการ์ดแลนเราใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ ก็ต้องเปลี่ยนสายด้วยนะครับเป็น Cat 5e Cat 5e ขึ้นไปนะครับ ถึงจะรองรับ แล้วคราวนี้ช่างแมวก็จะมา test อีกอย่าง test ว่าการ์ดแลนตัวเดิม ของช่างแมวเนี่ยมันวิ่งถึง 200 ไหมนะครับ ตัวที่มากับ onboard ของ ASRock เนี่ยนะครับ onboard ทุกอย่างนะครับ การ์ดจอ มีบริษัทเขา บริษัทบีเขาบอกว่าลองเปลี่ยนการ์ดแลนดู <laughs> เดี๋ยวนะ อาจจะเป็นที่สายก็ได้นะครับ เป็น อาจจะไม่แน่ใจนะดูก่อนตัวนี้เป็น เดี๋ยวหารุ่นก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง เผื่อใครจะเป็นรุ่นเดียวกับของช่างแมวนะครับ ตัวนี้เป็น ASRock A75M นะครับ เป็น onboard ทั้งหมดนะครับไม่แต่ การ์ดจอก็เป็น onboard แต่เป็น HD นะครับ โอเค ล็อก คราวนี้ก็จะมา test การ์ดแลนเดิมนะครับ ตัวนี้ back กลับก่อน ดูสิ ตัวนี้มาที่การ์ดตัวเดิมนะครับ ขึ้นไหมนะครับ โอเค คราวนี้ก็ได้รู้แล้วครับ โอเคครับ การ์ดแลนตัวเดิมก็ใช้ได้นะครับ ช่างแมวก็ลงประเด็นเหมือนกันนะครับบางที โอเคครับ โหลดอยู่ที่ ให้ดาวน์โหลดอยู่ที่ 200.91 อัปโหลดก็อยู่ที่ 50 ก็จะหาข้อสรุปได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อย ก็สรุปว่าเป็นที่สายนะครับ เป็น 5e นั่นเองต้องเป็น cat 5e นะฮะถึงจะใช้ได้ ตัวนี้ก็ช่างแมวมีเศษสายเหลืออยู่ เป็น G-Link Cat 5e ก็ ช่างแมวก็ขอจบแนวทางการ แก้ปัญหาการ สัญญาณเน็ตไม่3BB ไม่ถึง ดาวน์โหลดไม่ถึง 200 เมตรแล้วกันครับ ก็ หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไป และช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อม ให้บ้านลูกค้าหรือบ้านของตัวท่านเองนะครับเผื่อเจอปัญหาเหมือนของช่างแมวนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ ก็ต้องใช้เวลาลองผิดลองถูกแล้วให้ช่างเข้ามาดูให้อีกทีนะครับที โอเคก็จะเจอนะครับ ปัญหา มีไว้แก้ไขนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่างแมวด้วยนะครับ สวัสดีครับ